ครับวันนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับจะขออนุญาตเตือนภัยในเรื่องการถูกแฮ็กนะครับแล้วก็การถูกโจมตีด้วย ไวรัสเรียกค่าไถ่หรือเรียกกันว่า Ransomware นะครับ ต้องเรียนอย่างนี้ครับ Ransomware การถูกแฮ็กนะครับคือการถูกเข้าถึงข้อมูลโดยมิชอบเนี่ย เกิดขึ้นได้ทั้ง พี่น้องประชาชนเองนะครับรวมถึงหน่วยงานองค์กรทั้งหน่วยงานภาครัฐและเอกชน นะครับซึ่งที่เป็นข่าวมาโดยตลอดนะครับเร็วๆนี้ก็อาจจะมีข่าวเรื่องหน่วยงานภาครัฐบางหน่วยงานเนี่ยมีการถูกโจมตีนะครับด้วย Malware แล้วก็มีการข่มขู่นะครับที่จะนำข้อมูลสำคัญข้อมูล ในเชิงลึกข้อมูลอ่อนไหวเนี่ยไปเผยแพร่นะครับทีนี้ Ransomware เนี่ยหน้าตาเป็นยังไงคืออย่างนี้ครับ เมื่อ องค์กรนะครับหรือแม้แต่ส่วนตัวเนี่ยถูก Ransomware เล่นงานนะครับก็คือแฮกเกอร์เนี่ยจะส่ง Malware ไปในระบบคอมพิวเตอร์นะครับแล้วก็ไปทำการล็อกไฟล์ข้อมูลให้เจ้าของข้อมูลเนี่ย เข้าถึงข้อมูลตัวเองไม่ได้ นะครับแล้วก็จะมี หน้าตาขึ้นมาเตือนนะครับในหน้าจอแบบนี้เลยนะครับลักษณะก็คือ มีการ นับถอยหลังนะครับแล้วก็มีการขู่ว่าเนี่ยไฟล์ของท่านเนี่ยไฟล์งานของท่านเนี่ยถูกเข้ารหัสเรียบร้อยแล้วก็ ให้มีการจ่ายเงินส่วนใหญ่จะเป็นการจ่ายเงินในสกุลเงินดิจิทัลนะครับตัวเลขเนี่ยจะเป็นจำนวนเท่าไหร่เขาก็จะใส่จำนวนตัวเลขมา แล้ว ถ้าไม่โอนเงินให้เขานะครับเวลานับถอยหลังเนี่ยมันจะถอยไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็อ้างว่าถ้าเกิดหมดเวลาเนี่ย ข้อมูลเหล่านั้นจะถูกทำลายนะครับลบทิ้งถ้าเป็นข้อมูลสำคัญเนี่ย ก็อาจจะเกิด ความเสียหายกับองค์กรนะครับหรือกับตัวเองนะครับก็ต้องมีการจ่ายเงินให้ แฮกเกอร์ที่เข้ามาทำการแฮกระบบนะครับนอกจากนี้เนี่ยนอกจากเรียกค่าไถ่แล้วอาจจะมีการขู่ว่าจะนำไป ข้อมูลไปให้กับ คู่แข่งนะครับหรือผู้อื่นทำให้เกิดความเสียหายในเชิงธุรกิจเข้าไปอีกนะครับก็จะมีหน่วยงานหรือว่าตัวบุคคลหลายท่านเนี่ยยอมเสียเงินนะครับทีนี้เนี่ย วิธีป้องกันเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับเรื่องนี้เนี่ยสำนักงานตำรวจแห่งชาติมีความเป็นห่วงพี่น้องประชาชนนะครับอยากให้มีการระวังป้องกันตัวเองนะครับอย่างแรกเลยนะครับ ไม่ควรใช้ระบบปฏิบัติการนะครับที่เป็นโปรแกรมผิดกฎหมายหรือโปรแกรมละเมิดลิขสิทธิ์เช่นอาจจะไปดาวน์โหลดมาจากอินเทอร์เน็ตนะครับหรือเรียกว่าโปรแกรม Crack เพราะอันนั้นเนี่ยอาจจะมีการแฝง Malware เข้ามาได้นะครับแล้วก็อันที่2นะครับ ต้องมีการอัปเดตระบบปฏิบัติการอยู่โดยตลอดนะครับเพื่อที่จะปิดช่องโหว่นะครับไม่ให้แฮกเกอร์เนี่ยเข้ามาโจมตีนะครับข้อ3เนี่ย อัปเดตระบบป้องกันไวรัสนะครับคือนอกจากใช้ของจริงแล้วต้องมีการอัปเดตด้วยนะครับแล้วก็ข้อ4เนี่ย การตั้งรหัสนะครับ Access Point หรือตัวกระจาย Wi-Fi นะครับ ให้มีการตั้งรหัสที่คาดเดาได้ยากนะครับเพราะว่าแฮกเกอร์อาจจะแฮกผ่าน ตัวกระจายสัญญาณ Wi-Fi ได้นะครับ ข้อ5นะครับ ต้องระมัดระวังการเข้าถึงนะครับข้อมูลภายในองค์กรนะครับควรจะใช้คอมพิวเตอร์ที่ มั่นใจในความปลอดภัยนะครับกรณีที่ใช้คอมพิวเตอร์ส่วนตัวของพนักงานเนี่ยอันตรายเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าพนักงานเนี่ยเอาคอมพิวเตอร์ไปใช้ในอะไรมาบ้างมีความเสี่ยงมากน้อยขนาดไหนในการถูกโจมตี นะครับแล้วก็ข้อ6เนี่ย เป็นเรื่องที่ทางบริษัทห้างร้านต่างๆควรจะใช้ฝ่าย IT หรือฝ่ายวางระบบในการป้องกันการโจมตีนะครับให้ เป็นมาตรฐานมีความเป็นมืออาชีพนะครับแล้วก็ข้อ7เนี่ยมันตรวจสอบข้อมูลการจราจรทางคอมพิวเตอร์นะครับไม่ว่าจะเป็น log file หรือ traffic ต่างๆเนี่ยนะครับดูซิว่ามีความผิดปกติในระบบหรือไม่นะครับหรือมีการพยายามเข้าถึงพยายามโจมตีของแฮกเกอร์อย่างไรหรือไม่เพื่อที่จะหาทางป้องกันได้แต่เนิ่นๆนะครับแล้วก็ ข้อ8นะครับขอให้มีการตรวจสอบนะครับข้อมูลอีเมลนะครับ ของพนักงานนะครับว่ามีการถูกหลอกลวงการส่ง phishing อะไรมาหรือเปล่านะครับและก็ควรมีการจัดฝึกอบรมให้กับพนักงานนะครับในองค์กรในบริษัทในหน่วยงานเพื่อที่จะป้องกันตัวเองเนี่ยเป็นผู้ที่นำ Malware มาเผยแพร่ในคอมพิวเตอร์ระบบคอมพิวเตอร์ในองค์กรนะครับเพื่อป้องกันการโจมตีจากแฮกเกอร์นั่นเองนะครับแล้วก็หากถูกโจมตีเนี่ยนะครับถูก Ransomware เล่นงานนะครับตั้งสติดีๆนะครับรวบรวมพยานหลักฐานเนี่ยมาพบกับพนักงานสอบสวนนะครับหรือแจ้งที่สายด่วนสำนักงานแห่งชาติ1599ได้ตลอด24ชั่วโมงครับขอบคุณมากครับ